นี่วันนี้มาครับวัดตึกนะครับมาเจอ มาดูหุ่นตาหน่อยนะครับนี่นะครับเมื่อกี้ก็เดินมาปุ๊บตาก็บอกผมว่านี่ อันนี้ตาหารนะช่างนะ
อ่า
อันนี้ตาสีเห็นช่างบอกว่าไงมานี่ดิช่างบอกไงตามาเข้าฝันเหรอ
อ่า อ่าเข้าฝัน
เข้าฝันยังไงช่าง
เข้าฝันแกชอบแบบนี้
แกชอบนี้
เออ
ช่างเขาพยายามปั้นแบบหุ่นเปรียวๆหล่อๆนะ
เออเออ
ตาเขาไม่เอาเขาชอบบึกๆแล้วผมก็จะมาเร่งช่างนะตาเขาก็ผมจะมาก็ไม่ได้มาจะมาก็ไม่ได้มาตาเมื่อกี้เมื่อกี้ตาลงตาบอกว่า
เออ เออ เออแปลก
ไปเรื่อยๆใจเย็นๆเออ
เออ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 
ทำทำตามอารมณ์ทำตามใช่ป่ะ
อ่าใช่
คือช่างช่างเองช่างก็คิดในใจอย่างงี้ใช่ไหม
เออ
อืม
เออ งงเลยเมื่อกี้ตอนแรกว่าจะให้ให้เสร็จเมื่อไหร่เมื่อกี้พอสักพักตาเข้าเลยนะ
ใช่ตาเข้าเลยตาเข้ามาแล้วก็พูดตามอย่างที่ช่างอู๊ดนึกได้เลยใช่ไหม
เออเออ เออเออ
นี่นะครับอ่ะดูหุ่นก่อนอันนี้ตาสีนะครับเริ่มมานี้นะฮะนี่นะฮะ
เออเออ
ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว สักพักก็ต้องใส่เสื้อผ้าแล้วครับ
เออจะใส่แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเสื้อผ้าค่อยมา บอกช่างอีกทีนี่อันนี้ทหาร
เออ เออ
นะครับ
แต่ชอบแบบนี้ผมก็งง
เออ แกชอบแกชอบ
แล้ว เออแปลก ดูดูดูโอ้โห เดี๋ยวจะใส่แขนใส่อะไรก็ balance แล้วใส่หน้าใส่ดูดู
แล้วก็ชุดชุดเชิ้ตอะไรเงี้ยนะ
เออชุดจะเอาชุดแบบไหน
ชุดมาดูข้างหน้าแล้ว
จะถ่ายเออชุดถ่ายเลอะหน่อยตุ๊ก
เออดูทหารนะครับ
เดี๋ยวจะใส่ชุดให้แกแล้ว
โอ้โหเป๊ะเลยดูดิดูดิดูดิเป๊ะเลยช่าง
เออ เออครับ
ช่างปั้นเป๊ะเลยอ่ะดูดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ทหารเป๊ะเลยดูดิอ่ะเอาดิอ่ะเออเอาดิอ่ะเออ
เออ มันเละที่
แล้วตอนตอนตาเขามีชีวิตอยู่ตาเขาสูงสูงน้อยกว่านี้น้อยกว่าผมหน่อยนะตาเขาชอบสูงสูง
เออ เป็นเลอะๆหน่อย
ให้ สงกรานต์นี้ยังไม่ได้อวยพรเลยนะพนมมือนะ
เออ เออเออ
ให้ช่างอู๊ดนะ
อ่า
มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองคิดอะไรขอให้สมดังมุ่งมา่ปรารถนานะสุขภาพร่างกายนะ
เออ
มันคอยดูแล นี่
เออ
ต่อไปจะ ถามหานะรู้ไหม
เออ
ก้มหัว จบ
เออสาธุ
ตามา
เออว่า
ตาเขาเตือน โอเคครับแค่นี้ครับไปว่าให้ระวังโรคหัวใจใช่ไหมครับ
อ่าอ่า
ผมก็บอกว่า ตอนคือไม่ต้องกลัวอะไรคนเราเวลาแก่ตัวเนี่ยต้องเป็นโรคอะไรสักสักอย่างทุกคน
อ่า ใช่ใช่
แล้วเผอิญ แม่ช่างอู๊ดเป็นอะไรนะครับ
โรคหัวใจ
กรรมพันธุ์มีโรคหัวใจอยู่นะครับเพราะนั้น ผมไม่ได้มั่วครับปู่เขาทักแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นช่างอู๊ดก็
อ่า
อะไรที่มันกินเข้าไปให้หัวใจจะทำร้ายหัวใจหรืออะไรบำรุงก็พยายามดูแลไป
อ่า
จะได้เป็นน้อยจากเป็นมากได้เป็นน้อยแค่นี้นะครับโอเค
อ่าอ่า อ่า